คน
เมื่อโดนเครื่องตัดเหล็กนานๆ
วัน นี้เราก็จะมาโหลดเกม
ดูหน้าตาของเจ้าของแหวน
อื่นกันนะที่
มีความทุกข์จริงๆ
มันดังเดี๋ยวเราไปดูเข้าอันดับสูงกัน มันก็จะพูดเป็นอันนี้เนาะ
คุณเรวัตบอกว่า
เป็น Minecraft อ่ะ
ชีวิตนี้จะไม่สวมแหวนอีกแล้ว
เราไม่เชื่อว่าจะ
มันปวดแล้วมันบวมขึ้นมาผมจะทอดมันทอดไม่ได้
รู้ได้ไงว่าเราอายุ8อ่ะ
ผมก็เลยปล่อยมัน แล้วตอนนั้นกำลังทำอะไรอยู่ทั้งสองที คนอยู่เนี่ยครับ มีคนแนะนำแล้วก็กู้ภัยผมก็ไม่กล้า รบกวนนะก็ไม่เคยนะ
โอ้ยเนาะ
ไม่เคยไม่กล้า ไม่อยากจะใส่อีกแล้ว
เอ๊ะ ฉันไม่ได้เข้านะ
ทรมาน
ลายปลอมลายปลอมมาเล่นกัน
เหมือนเรื่องเล็กแต่เจ็บลึกครับ
มีผลสำหรับทุกวัย
เป็นเรื่องเลี้ยงหอยในบ้านไม้ครับ
เราโตแล้วนะโอ้ย
คุณประนมคำพิรานนท์มีบ้านสองหลังอยู่ที่อำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตร
11 ขวบแล้วนะ ไวมากอ่ะไวแค่อังกฤษอ่ะ
ปีนี้ไม่ได้อยู่ครับ ทิ้งร้างไว้ตั้ง30 ปี วันหนึ่งนั่งดู YouTube เห็นคนเลี้ยงกบเลี้ยงหอยขม ก็เลยเอาบ้านหลังนี้
รีแม่งน่ารัก
เป็นสถานที่เลี้ยงบ้าง
น่ารักจัง
ปีแรกเลี้ยงกบ
น่ารักจัง
ได้ผลไม่ดี ปีต่อมาครับ เปลี่ยนมาเลี้ยงหอยขม
เอาล่ะเราจะมาเล่นเกมนี้นะที่เขาวันนี้เกมดังในโซเชียลมากเลยอ่ะ
น้ำเข้าบ้าน ห้องต่างๆในบ้านกลับแปลงเป็นห้องน้ำห้องนอนห้องโถงห้องครัวมีน้ำเต็มไปหมด
เนี่ยเราเคยลองโหลดอันนี้มาแล้วเล่นไม่ได้เลยอ่ะ
ใส่เศษไม้ใส่ชวา
ไอ้หลอกลวงเอ้ยเอ้ย
ให้เป็นที่เกาะที่อาศัยของหอยขม
เดี๋ยว
แล้วหาพันธุ์หอยขมจากแหล่ง น้ำธรรมชาติมาเลี้ยง
What the What the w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 hat the
ผ่านไป 4 เดือน ก็สามารถจับหอยขมขายได้ ราคากิโลละ 40-50 บาท นอกจากนี้ยังแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งเลี้ยงเป็ดเทศด้วย
ขยายพันธุ์ได้ไวมากเลยละ
คุณประนมบอกว่าหอยขมเลี้ยงง่าย
โอเคเราไปล้างหน้ามาแล้วนะ
ผมก็เลยมาประยุกต์ตรงด้านในก็เป็นห้องลูกห้องนอน
เมื่อกี้เราไปล้างหน้ามา มันมาอย่างวันนี้โหลดนานจัง
พอรื้อออกไปมันก็โล่ง จะทุบทิ้งก็เสียดายถ้าทำใหม่ก็คงจะใช้ทุนอีกเป็นแสนสองแสนนะครับ
ไม่โหลดนานจังเลยกันนะ จะเป็นเด็กผู้หญิง
ถ้าทำประมาณขนาดนี้นะครับตอนแรกก็เลี้ยงกบแต่ผลที่สุดแล้วกำไรไม่
คนเนี้ย น่ารักมากเลยเราขอแคปหน้าจอไปก่อน
สมที่จะเลี้ยงเห็นเขาเลี้ยงหอยขมผมก็เลยดัดแปลงจากบ่อกบเอามาเลี้ยงหอยขมก็
แคปเอาแค ปไม่ได้ fuck
คิดว่าวันข้างหน้า
what the fuck อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็คงจะเป็นผลสำเร็จพี่น้องที่ปลูกบ้านไม้มันผุมันพังอย่าลือถ้าทำระบบของผมได้ก็ลอง
ดูนะ ผู้อยู่คนเดียวมันคือไร้สาเหตุมากเลย
ทำดูเนาะ นะครับนี่ผมก็ค่อยๆทำของผมเองนะครับ
โอ้
หอยขมทานอร่อย
โอเคมาได้
สนุก
เล่นได้เลย
นอกเรื่องสุดท้ายครับ ไปอังกฤษไปดูสัตว์เลี้ยงแสนรัก
โอเคแล้วก็กดอนุญาต โอ้ยเดี๋ยว โอเค ได้ยินเสียงเราปะ ถ้าไม่ดีก็ขออภัยนะ
ตัวเงินตัวทองตัวจริงเลยครับ
เอาโฆษณา
เลี้ยงเหมือนเลี้ยงสุนัขตัวเล็กๆอย่างพุดเดิ้ลชิวาว่า ดูครับ
รอก่อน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 
อุ้มดูความรัก อุ้มจริงๆรักจริง
แล้วก็กดกากบาทตรงนี้เดี๋ยวเราสอน
ๆหยอกล้อเล่นกัน
เอาสมมติเข้าไปใหม่สมมติเข้าไปใหม่
ที่อยู่ที่กินที่นอนสะอาดสะอ้าน อยู่ในบ้านร่วมกัน
อ่ะสมมติดาวน์โหลดมาแล้วใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมก็เข้าไปแอปนี้
ตั้งชื่อว่าทีเร็ก ออกแบบขำๆเพราะรูปร่างหน้าตาเหมือนไดโนเสาร์ ตั้งอยู่บ้านเราเป็นไดโนเสาร์เลยนะครับ ตัวเงินตัวทองในเมืองไทยมาเห็นเข้า คงน้อยเนื้อต่ำใจเป็นอย่างยิ่ง โดยจะมาโชคดีอะไรจะป่านนั้น
เข้าแอปนี้นะ เข้าแอปนี้นะ
เจ้าของทีเร็กบอกว่า
โอเค เข้าไปเลยนะ
ทีเร็กชอบอาบน้ำ สุขุม ใจดี น่ารัก
ถ้ามันเข้ามามันเป็นแบบนี้ใช่ไหม มันมีโฆษณาใช่ไหม ให้เรากด แบบข้ามไปเลยอะ กดตรงสิก่อน
ฟังคุณสมบัติที่เจ้าของพูดถึง
เอาล่ะ แล้วก็กดกากบาทนะ ถ้ามันไม่เกี่ยวอะ โอเค กด
ผ่านนอก
ล่าต่อไปกดตรงไหน มันกดตรงไหน มันกดตรงไหน กดตรงนี้ โอเคนะ โอเค ถ้ามันบอกว่าให้ดาวนะ เราก็ไม่ต้องให้ 10 ดาวไปเลย และทุกคน ถ้ามันขึ้นแบบเนี้ย ถ้ามันขึ้นแบบเนี้ย ให้เรา กดไปตรงนี้นะ โอเคนะ โอเค แล้วถ้ามันเห็นว่ามันกดตรงไหนต่ออ่ะพี่ ก็กดตรงนี้เนี่ยบวกตัวละครนะ โอเค แล้วก็กดเข้าไปป้าบ โอเค แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันขึ้นแบบนี้มันกดอะไรอ่ะพี่หนูงงก็กดตรงกากบาทข้างบนซ้ายมือสีม่วงๆนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย โอเค แล้วก็เราเลือกสีผิวนะว่าเราจะเอาอันไหนไม่หลายเฉดสีเลย งั้นเอาไปคนขาวก็แล้วกันเนี่ย เราเอาคนนี้ เราเอาอันนี้ เอาผิวคนนี้ผิวขาวสุดๆไปเลยคนนี้นะ โฆษณาเดี๋ยวเรามา โอเคทุกคนเขาบอกว่าให้เราเลือก ทรงผมอ่ะ งั้น เฮ้ยมีเนสโกะด้วยเว้ย เนสโกะเนสโกะแม่งโคตรเนสโกะเลย
ไม่ได้ห้องนอนเนี่ยอย่าตาแดงเลยดิเนี่ย
ใครอ่ะ โอเคเราก็จะเอาทรงผม โอเคทุกคนเราก็จะ เอา ทรงผมทรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวเราไปดูโฆษณาแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งไปดูโฆษณาแป๊บทุกคนเราได้อันนี้มาแล้วถ้าเราได้แบบนี้พี่กดตรงไหนต่อ แนะนำให้กดตรงนี้ฮะ ตรงนี้นะเหมือนเดิมนะถ้าได้ของแบบเนี้ย โอเคนะเข้าใจยังโอเคเข้าใจแล้วโอเค กดเข้าไปปาบแล้วก็เราก็จะได้ทรงผมที่เราต้องการนะ ถามว่า เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ตรงเนี้ย พี่ ตรงเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรกันแน่เนี่ยตรงสีสีเนี่ยอะไรอะไรมันคืออะไร ลองกดเข้าไปนะเนี่ยน่ารักมากเลยอะทุกคน เอา โอเคเราจะสร้างตัวเราในชีวิตจริงเอาเปลี่ยนทรงผมก่อนสิ่ง ทีนี้ ตัวเราชีวิตจริงแล้วก็ผมสั้นๆเนาะ แล้วก็มี ตาหลายตา แล้วเราขอเป็นตา ที่มันแพงๆอ่ะมีตาทัจิโร่ กับมิสดีเนสโกะด้วยเนสโกะยังไม่เห็นเลย ตาเดี๋ยวเราขอเอาเป็นตา ตานี้ก็แล้วกันนะ จะไปดูโฆษณาแป๊บหนึ่ง โอเคเราได้ตานี้มาแล้วนะ โอเคเป็นไงน่ารักจังมาดามี น่ารักจังมาดามี คิ้วเราก็ประมาณ เราเป็นคนที่ยิ้มยาก ยิ้มยากยิ้มยากทำไมไม่ไป ยิ้มยากมันก็ต้องอเดียป่ะ อันนี้มันยิ้มอ่ะ เราเป็นคนที่ยิ้มยากก็ปะเอาดีก็ได้เดี๋ยวเราไปดูโฆษณาแป๊บนึง เดี๋ยวมาแล้วเราก็ได้ตานี้มาแล้วนะ เราคนที่ยิ้มยาก ชุดที่เราใส่ทุกวันก็จะเป็นเสื้อกล้าม นะ ไม่ใช่เสื้อกล้ามแบบเดียว เสื้อไข่ดาวนี่แหละ ที่เราต้องการจริงๆเราจะมีเสื้อไข่ดาวได้ถ้าคุณเราไม่อยากใส่ ก็มีแบบนี้นะแต่เราเป็นสีดำ เฮ้ยนี้ได้อันนี้ได้เรามี อันนี้เราชอบใส่อันนี้มากกว่า รองเท้าเราไม่ชอบใส่ รองเท้าเราชอบใส่แบบ เท้าหนีบหนีบอะ นี่ไงเดี๋ยวเราไปดูโฆษณาแป๊บเดี๋ยวมาเราดูโฆษณาเยอะมากอะ โอเคมาแล้วเราก็ได้มาแล้วนะ ก็กดไปเลยปลาเหมือนเดะเหมือนเดะเหมือนเดะ แก้มแล้วก็เอาแบบไม่อายดู อะไรที่เราอยู่เกมมาเหรอ เดี๋ยวมาเราขออยากได้นี้มากเลยทุกคน อยากได้นี้มากเดี๋ยวเราไปดูโฆษณาเราดูโฆษณาเยอะมาก
2 ทุ่มแล้ว
นี่ทุกคนเราก็ได้แก้ไปแล้วนะ น่ารักดีนะแต่
ไม่
ไม่เอาดีกว่าจ้า
ไม่ ยายข้าวอร่อยไหม
อร่อยมากเลย
เหรอ
อันนี้ยายลองถามนะไม่ต้องไปสนใจเลย อันนี้เราใส่บนหัวเราไม่มีนะมีแค่กิฟอะ กิฟมีไหม ในสโกะไม่มีนะ อันนี้ได้อยู่นะเดี๋ยว เดี๋ยวเราบาไปเอาดูโฆษณาแล้วเราก็ได้ไปเลยนะ ไม่เหมือนที่เราคิดไว้เลยอะทุกคน โอ้ยเราไม่มีอะไรบนคอหรอกสร้อยพระเราไม่มี กระเป๋าเราก็ชอบใส่เบอร์อะพี่งั้นมีก็มีหน่อยก็แล้วกันนะ มีนิดหน่อยก็แล้วกันเด้อ มีพิซซ่าด้วย เราไม่มีโอเคอันนี้แหละตัวเราแท้จริงแล้วมือเราด้วนเหรอวะด้าน มือเราด้วนเลย ฮะ ก็เอาประมาณนี้แหละเดี๋ยวถ้าพวกเราเสร็จแล้วกดอะไรต่ออะพี่ อ่ะ เอาล่ะกดตรงปุ่มซ้ายตรงนี้นะ กดปุ่มม่วงๆข้างล่างนะ โอเคนะ เนี่ยตรงนี้นะ ตรงนี้โอเคกดไปเลยแล้วก็กด ถ้ามันกดถึงแบบนี้แล้วถ้ามันถามว่าเย็ดเหมือนเราจะ ปรับแต่เอาตัวละครหรือเปล่าก็ตอบเย็ดเลย เย็ดนะ โอเคตอบ แล้วดูนะเวลาเอ๊ะทำไมตัวละครเราไม่ออกมาล่ะ มาก็กดปุ่ม ตรงนี้แล้วก็กดตรงตัวละครนะ
ข้อมือมาที่ลูก
เอ้ยยายอะไรอะ
สร้อยหนู
สร้อยเหรอ
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวได้ดูก่อนมันเป็นยังไงอะ
เดี๋ยวเบอร์โอเคเมื่อกี้ยายเรียก กดไปที่ตัวละครนะ แล้วก็สามารถเอาตัวละครไว้ได้ถ้ากดที่ขยะก็เอาไปใกล้ๆตัวละครก็จะหายไปนะ อ้าวพี่แล้วส่วนข้างๆมันคืออะไรหนูรำคาญจังเลย อ่ะ ตรงนี้เหรอตรงเนี้ยอย่างที่บอกไปเหมือนแต่งตัวเลยก็กดถ้า เราอะ กด อันเนี้ย รูปภาพใช่ไหม รูปภาพก็กดไป
เลือกอาวุธตั้งแต่เข้าเกมเลยเหรอต้องเลือกอุปกรณ์เทพ
โฆษณาเดี๋ยวมา อ้าวพี่แล้วพวกนี้มันมายังไงอะ นี่มันมาอะไรอะมันมากวนอะไรเนี่ย พวกนี้เหรอพวกสีเนี่ยเหรอ ทุกคนลองกดไปสิ ลองกดก่อนเนี่ยเป็นไงก็แบบสามารถเปลี่ยน อะไรที่พื้นหลังที่พวกเราต้องการได้เนาะ เป็นไงมีอันที่ล็อกด้วยเราไม่เอาหรอกอันที่ล็อกอะ งั้นเอาสี อันไหนดีเมื่อกี้เป็นเชอร์รี่อะทุกคนอันนี้ แล้วก็กดถ้าเรากดแว่นขยายตรงเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยพี่ ตรงพวกนี้มันคืออะไรหนูไม่เข้าใจเลยอะ มาเดี๋ยวเราทดลองให้ดูนะ เราทดลองให้ดูนะอ่ะลองเปิด เมื่อกี้เสียงเพลงใช่ปะ เสียงเพลงดูนะนี่ไง เริ่มจากปุ่มแรกนะ คือ ปุ่มนี้ มาเปิดเสียงกัน เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเพลงในเกมก็จะหลุดอะหยุดนะทุกคน แล้วที่สองคืออะไรอันนี้เสียตังค์ห้ามกดเด็ดขาดนะ แล้วตรงซื้อนี่มันคืออะไรกันก็ห้ามซื้อนะคะข้อความจะไปลงที่ไหนก็ได้ YouTube TikTok อะไรวะ ก็ว่าไปแล้วจะลงอะไรเกมก็เป็นเกมที่พวกเราอยากโหลดได้เลยดอ ขยะ พวกเราก็ ห้ามแล้วถ้ากดมันขยายล่ะทุกคน แล้วถ้ากดมันขยายล่ะตรงเนี้ย แล้วถ้ากดล่ะ กดลองกด นี่
ไม่เบาๆสิ
ก็จะดู ตัวละครเลยเนาะ แล้วก็ถ้ากดอีกทีอ้าวพี่ทำไมมันกดไม่เหมือนเดิมไม่ได้อะก็กดตรงม่วงเหมือนเดิมไงครับ กดตรงม่วงเหมือนเดิม นี่ไง ง่ายไหมล่ะทุกคน แล้วก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบายเลิฟๆนะ
ลูกในท้องฉันน่ะ เป็นลูกของเรานะ